เคยสังเกตใบหน้าของตัวเองไหมครับ แล้วลองจินตนาการดูว่าถ้าเรามีสันจมูกเพิ่มขึ้นมาใบหน้าเราจะสวยเปลี่ยนขนาดไหน นี่แหละครับคือคำตอบ เพราะการเสริมจมูกทรง teardrop จะช่วยปรับองศาเพิ่มมิติของใบหน้าให้ดูสวยขึ้นได้ครับ โดยหมอจะประเมินสัดส่วนใบหน้าและออกแบบทรงจมูกให้เข้ากับใบหน้าของคนไข้มากที่สุด ซึ่งเราจะเน้นเสริมจมูกปรับองศาบนใบหน้าตามหลักของ Golden Ratio หรือสัดส่วนทองคำบนใบหน้าทำให้จมูกที่เสริมขึ้นมารับกับใบหน้าทุกอัตราส่วน เพิ่มมิติให้กับใบหน้ามองมุมไหนก็สวยครับ เวลาคนไข้เข้ามาปรึกษาหมอ นอกจาก ref ที่คนไข้เอามาให้ดูว่าอยากได้ทรงประมาณนี้สันจมูกปลายจมูกประมาณนี้นะ หมอก็จะดูว่า ref ที่คนไข้อยากได้เหมาะกับใบหน้าเขาหรือเปล่า นอกจากนี้หมอจะมีการวัดสัดส่วนใบหน้าของคนไข้ โดยแบ่งใบหน้าเป็น 3 ส่วน ไล่ตั้งแต่หน้าส่วนบนก็คือไรผมถึงตรงคิ้วนะครับ แล้วก็ส่วนที่ 2 คือคิ้วถึงปลายจมูก แล้วก็ส่วนสุดท้ายคือปลายจมูกถึงปลายคาง ซึ่งตามหลักของ Golden Ratio สัดส่วนใบหน้าทั้ง 3 ควรที่จะมีความยาวใกล้เคียงหรือเท่ากัน ซึ่งหากมีส่วนใดส่วนหนึ่ง ยาวหรือสั้นเกินไปจะส่งผลให้ใบหน้าโดยรวมไม่สมดุลครับ ซึ่งการเสริมจมูกทรง teardrop เราจะดีไซน์ละเอียดตั้งแต่จุดนี้ คือดูสัดส่วนใบหน้าว่ามีจุดไหนที่เป็นจุดเด่น และจุด drop ที่ต้องแก้ไข คุณหมอทุกท่านที่เอมม่าคลินิกจะดีไซน์โดยดึงจุดเด่นของใบหน้า และช่วยขับมิติใบหน้าให้สวยยิ่งขึ้นครับ เวลาคนไข้เข้ามาติดตามการรักษานะครับ ก็มีบางคนที่สวยขึ้นมากจนแบบจำไม่ได้ แต่จริง ๆ แล้วหมอก็จำโครงหน้าเดิมของคนไข้ทุกคนได้นะครับ เพราะการเสริมจมูกของเราเน้นการปรับมากกว่าเปลี่ยน เราจะทำให้คนไข้สวยที่สุดในแบบที่เขาเป็น ซึ่งเป็นจุดเด่นของเอมม่าคลินิกเลยครับ เพราะฉะนั้นคนไข้ที่เข้ามาเสริมจมูกกับเรามั่นใจได้เลยครับว่าสวยขึ้นแน่นอนครับสำหรับสาวๆที่อยากสวยขึ้นดูดีขึ้น การเสริมจมูกทรง teardrop ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะทำให้ทุกคนดูดีขึ้น เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่สวยขึ้นแน่นอนครับ และใครที่อยากเข้ามาเป็นลูกสาวของเอมม่าคลินิกก็สามารถติดต่อสอบถามมาที่แอดมินเพื่อทำการนัดหมายเข้ามาปรึกษากับทีมแพทย์ของเอมม่าคลินิกได้ทุกช่องทางเลยนะครับสำหรับคลิปนี้หมอไปก่อนนะครับ
I love the way we vibe, vibe. You're like a centerfold. Ooh, that sugar sweet. You got what I need. Sipping on the potion. All that.